สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม HappyBangpu นะครับวันนี้นะครับผมได้รับเอ่อเป็นจดหมายลงทะเบียนนะครับจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับน่าจะเป็นใบประกาศนะครับไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมานะครับ ผมเดาว่าเป็นใบประกาศ ที่ผมได้ไปส่งพระงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อ่าจริงๆด้วยครับเห็นไหมครับนี่ฮะ เป็นใบประกาศนียบัตรนะครับก็ว่างานประกวดพระที่สมุทรปราการนะครับที่ผมผมได้ลงคลิปแล้วว่าผมได้ไปส่งพระเข้าประกวดนะครับทั้งหมดสามองค์ แต่ติดรางวัลหนึ่งองค์ก็คือองค์นี้นะครับเป็น สมเด็จหลังยันห้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนี่ยฮะชื่อผมเองนะครับวุฒิศักดิ์ติดรางวัลที่หนึ่งครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมวันนี้ ได้ใบมานะครับผมจะพาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูองค์จริงกันครับนี่ฮะวันนี้ขอเป็นสายพระเครื่องนะครับ นะวันนี้ขอเอาใจสายพระเครื่องเพราะว่าพอดีได้ใบประกาศนียบัตรมาแล้วองค์นี้ติด รางวัลที่หนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าสวยแชมป์นั่นเองนะครับว่าคำว่าพระสวยแชมป์นี้เป็นยังไงนะครับนี่ฮะ เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์หลังยันห้า องค์นี้น่าจะอ่าเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ใช่ไหมครับอ่าโอเค เอ๊ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดผมอาจจะผิดพลาดทางข้อมูลได้อ่าน่าจะหนึ่งเจ็ดนะครับน่าจะหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวผมเรามาส่องดูกันครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนี่คือเป็นเหมือนผ้าสมเด็จพิมพ์สมเด็จทั่วไปนะครับประมาณนี้นะครับ นะฮะ นี่ด้านข้างนะครับ องค์นี้เป็นด้านหลังครับนี่ครับคำว่ายันห้าก็คือ เป็นยันตรงนี้นะครับเป็นยันแบบนี้ยันลักษณะแบบเขาเรียกว่าเหมือนกระบองควายอย่างนี้เขาเรียกว่ายันห้านะครับก็คือ ห้าก็คือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของเป็นภาษาบาลีห้าตัวก็คือนะโมพุทธายะนั่นเองนะครับนี่ฮะ ด้านบนนี้อ่านว่าพุทธสังมินะครับแต่ด้านบนนะครับ อ่าด้านล่างก็จะเป็นนะมะพะทะนะฮะ ส่วนยันตรงกลางก็จะเป็นนะโมพุทธายะนะครับก็คือพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะฮะ ผมซูมให้ดูครับ นี่ฮะแบบนี้ครับต้องเนื้ออย่างนี้นะครับ นี่ฮะ มือสั่นเลยครับ นี่ครับ นี่เป็นไงสวยไหมครับไม่มีที่ติเลยก็คือไม่มีบิ่นไม่มีร้าวไม่มีรางนะครับ สภาพเดิมๆนะครับอย่างนี้ฮะถึงจะติดแชมป์นะครับ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมส่องให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ ครับ ส่องไม่ชัดซูมมาดีกว่าซูมมาดีกว่านะครับซูมอย่างนี้ชัดกว่านะครับเดี๋ยวค่อยๆดูที่แล้วกันนะครับ เอออย่างนี้ชัดกว่ากล้องผมอีกครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มีความลึกนะครับเห็นไหมครับในมิติของพระที่เขาบอกนะฮะอย่างนี้ครับมีความลึก นี่นะครับ นี่ครับสวยชัดเจนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขอบนะครับ นี่เป็นยันด้านหลังครับ ครับ เป็นยันห้าสวยงามมากนะครับยันติดชัดทุกตัวนะครับเหมาะสำหรับติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ ส่งประกวดงานไหนก็ไม่น่าพลาดรางวัลครับองค์นี้นะครับเพราะว่า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆดูดีๆเห็นไหมฮะดูเนื้อพระเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อน้ำตาลปี๊บเห็นไหมฮะมันจะเป็นออกโซนน้ำตาลหน่อยเห็นไหมฮะอ่าแบบนี้นิยมนะครับหายาก ถือว่าเป็นเอ่อยุคต้นนะครับ ที่สำคัญสวยครับ ยันติดชัดทุกตัวนี่นะครับ มารีวิวพระสมเด็จหลังยันห้าให้ดูเพราะว่าเออครับ เพราะว่าผมเอ่อได้มาเอ่อได้มานานแล้วนะฮะแล้วก็ส่งประกวดก็ติดรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายพระเครื่องหรือว่าสายมูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ลงเรื่อยๆช่วงนี้อาจจะสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะไม่ลงคลิปหายหน้าหายตาไปบังเอิญว่าติดธุระงานยุ่งมากครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับเดี๋ยวจะมีลงคลิปให้อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ HappyBangpu ครับสวัสดีครับ